ไอ้สมชายมันไปไหนแล้ววะ ทำไมมันไม่กลับมาสักทีวะเนี่ยโอ้ยนานรอนานแล้วนะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ไอ้สม ไอ้สม ไอ้สมแล้วเนอะจำชื่อมันไม่ได้ สมแป๊บหนึ่งนึกชื่อมันก่อน ไอ้สมนัดมัน น่าจะรอนานแล้ว มาซื้อกระถางต้นมัน ต้นหนึ่งดีกว่าไม่ใช่กระถางดิซื้อต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีเจ้าไม่มีไม่มีคน มันไม่มีคนอยู่มันไม่มีเจ้าของต้นไม้ตรงนี้ ถ้างั้นคลิกไปเลยแล้วกัน อึบ กดเอาก่อนอึบ ตึบตึบ กดจึบโอเค กดใส่กระเป๋าไป ไม่มีคนหรอกมั้งฮ่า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  โอ้ยเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา โอ้ย มาขายต้นไม้ต่อดีกว่า สวัสดีครับโอ๊ย โอ๊ย สวัสดีครับ คุณลูกค้า ต้นไม้ผมหายไปไหนแล้วครับ ร้านนี้เป็นร้านต้นไม้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ คุณไปหาเองแล้วกันนะครับผมขอไปก่อนแล้วครับ อ๋อโอเคครับโอเคได้ครับเดี๋ยวคุณไปเลยนะครับ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ลูกค้าคนนั้นมันก็ไปแหละ หลังร้านเราก็ไม่มีต้นไม้แหละ แล้วเราจะไปขายอะไรล่ะ ทำไม มันรู้สึก แปลกๆ ถ้าใครไม่เอา ลูก ถ้าใครไม่เอามันถ้าใครไม่เอาต้นไม้นั้นไปแล้วต้นไม้มันจะไปอยู่ไหนวะ ไปดูที่เก็บของดีกว่า ในที่เก็บของมีอะไรบ้างดูสิ ก็มีแค่ ขวด2ใบ ขวด2ใบนี้มันทำอะไรได้อ๋อมันคือ น้ำดื่มนี่ไงขอดื่มสักอึบหนึ่งแล้วกัน โอ้โหอย่างอร่อยเลยว่ะ น้ำดื่มนี้น่าจะเป็นน้ำดื่มของสิงห์มั้ง โอเค โอ้ยน้ำดื่มนี่มัน อร่อยมากเลย โอเค ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วแหละ เดี๋ยวลูกน้อง หวัดดี หวัดดีครับหัวหน้าทำไมล่ะครับ ทำไมล่ะครับทำไมครับ อ๋อวันนี้แกทำงานดีมากเลยนะเดี๋ยวฉันจะให้เงินแกประมาณ 50,000 บาทกันนะเดี๋ยวฉันขอหาเงินก่อนนะแป๊บหนึ่ง ไหนว่าเงิน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเงินอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเงินไป ขอบคุณครับหัวหน้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคหัวหน้าไปแล้วนะบ๊ายบาย ไปครับหัวหน้าบายครับ วันนี้ก็เลิกงานได้แล้วนะโอเคนะ โอเคครับโอเคครับ ไปแล้ว พ่อหัวหน้าไปละเลิกงานแล้วดีกว่า เลิกงานแล้วดีกว่าต้องขึ้นรถไปละ ครับ นี่แหละรถ ขึ้นรถไป ไปขึ้นรถดีกว่า เปิดประตู อึ๊บ อึ๊บ โอเค แล้วเราก็ต้องกลับบ้านไป วิ่งไปแล้ว อ้าว โอ้ยถึงบ้านแล้ว เพื่อนนายอยู่หรือเปล่านายอยู่เปล่า อ๋ออะไรเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ทำไมเหรอ ฉันกลับบ้านแล้วล่ะอ๋อได้โอเคเดี๋ยวเปิดประตูให้ โอเคไม่เป็นไรเพื่อนบ้านเราไม่มี ผนังบ้านไม่ใช่ผนังบ้านดิ ขี้เกียจเรียกเพื่อนไม่ต้องหรอกโอเค วันนี้ฉันได้เงินมา 50,000 บาทด้วยอ่ะ ขอบดีใจด้วยนะเพื่อนนายได้เงินมา 50,000 บาท เรานอนกันเถอะไหมเพื่อนตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะ ใช่มันดึกแล้วนะไปเพื่อนไปนอนเถอะ อึบ อึบ พรุ่งนี้เราควรซื้อหลังคาดีไหมเพื่อน ก็ได้นะโอเค แล้วก็ เดี๋ยวฉัน พรุ่งนี้ เราต้องไป ฆ่าโจรด้วยเพราะว่าโจร ฉันดูข่าวแล้ว โจรมันยังหลงเหลืออยู่นะเพื่อน โอเคเพื่อนได้เดี๋ยวฉันไปช่วยนายค่ะ โอเคเพื่อนฝันดีนะฝันดีเพื่อนเอ้ย เช้าวันต่อมา โอ้ยเพื่อนตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว เราต้องไปฆ่าโจรนะ โอ้ย โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันตื่นได้โอเคฉันตื่นแล้วไป ฆ่าโจรเถอะเพื่อนไป โอเคเพื่อนเราได้เวลาออกเดินทางนะโอเคได้ไป ไปเถอะเพื่อน โอ้ย หาชุดอะไรดีนะใน ไปคุยกับใน ชุดอะไรดีนะที่มันแบบดู ดี ชุดนี้มันน่าจะเอ้ย ว้าวนี่มันชุดอวกาศนี่นะแต่ฉันจะไม่ใส่ มันดูไม่เหมือนโจร เอ้ย เอ้ย ใส่ชุดอะไรดีชุดปกติที่ฉันใส่ดีกว่าฮ่าฮ่าฉันจะไป ฆ่าพวกมันวันนี้แหละ ฉันฆ่าพวกมันวันนี้ให้ได้ มา ชุดนี้แหละ อึบ อึบ อึบไป เดิน ฉันเอาไปฆ่าพวกมัน ฉันต้อง ถือปืน เดิมนี่แหละขี้เกียจถือปืนใหม่ โอ้ยฉันต้อง ยืนก่อน อึบ โอ้ย โอ้ยปืนมันลั่นโอ้ย โอเคเอาปืนใหม่ ปืนนี่นี่แหละไป อึบ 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 โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย ขาฉัน ขาฉัน โอ้ไม่นะ ขาฉันหัก โอ้ย เราต้อง โอ้ย ฉัน เดินไม่ค่อยได้เลย โอ้ย ไม่เป็นไร ฉันไปโรงพยาบาลได้ แกต้องตาย เข้าใจไหม แกต้องตายงั้นเหรอ ได้ มาดูสเต็ปของฉันหน่อยสิ แกก็แค่กระจอกนะ โอ้ย ไม่ยิงมันไม่โดนเลยอะ เฮ้ย แกมัน กระจอกไม่ใช่เหรอเฮ้ย ยิงมันไม่โดนเลย โดนไป โดนไป เอาศอกไป นี่โดนศอกไปซะ ตื้อ เอ้ย เอ้ย ต่อย ตุ้ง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  ตุ้ง โอ้ย ฉันต้องฆ่ามันด้วยสิ่งนี้ ไม่นะแก อย่าฆ่าฉันตอนนี้ไม่ มันสายเกินไปแล้ว ไม่ จึ๊บ โอ้ย
ฉันมีคำถามจะถาม
โอ้ย นี่ ไอ้ฉันโดนอะไรไม่รู้โอ้ย แกลื่นไงฉัน ตอนนั้นฉันใส่น้ำไปอยู่น้ำที่มันทำให้ลื่นโอ้ย แกนะแกตายซะเถอะ เฮ้ยเพื่อนระวังนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยอึ๊บ โอ้ยฉันต้องหยิบปืนขึ้นมา ฮึบ เอ้ย แล้วก็ซ้ำมันเลยใช่ไหมใช่ ไม่ฉันขาขาดสงสารฉันบ้าง แกเป็นแค่โจรฉันไม่สงสารแกหรอกเย้เออเออโอ้ แกก็ต้องตายเหมือนกันเอ้ย โอ้ย แกนะแก ตายซะเถอะ ฮึบ หยิบปืนไม่ได้โอ้ย สวยแล้ว อึ๊บ ยิงมัน ปังโอ้ยไม่โดนเว้ยนะ โอ้สวยแล้วไม่ปืนฉัน ได้เวลาแล้วแหละเพื่อนออกไป ฉันจะยิงมันเองอุ้ย อย่ามา ฆ่าพวกเรา แกตายซะเถอะโอ้ย ตายซะเถอะ โอ้ยฉันยังไม่ตายหรอกนะฉัน รักษาตัวเองไม่ได้ อ๋อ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  ไม่นะอย่านะ แกอย่าทำสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในนี่สิ อ๋อฉันทำสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในนี้ก็ได้ ไม่อย่า เอ้ย ไม่โอ้ ฉันจะมัดเชือกแก อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ไม่นะแกอย่ามัดเชือกฉันอย่างนี้สิเอ้ย เพื่อทำสิ่งนี้ยังไงล่ะ โอ้ย ทุกคนก็ต้องตายไปด้วย แต่ไม่เป็นไรฉัน อยู่ข้างเคียงนายตลอดเพื่อน เพื่อนนายอย่าทำสิ่งนั้น ฉันขอโทษละ เด้อเอา นาย อย่าทำสิ่งนั้นเพื่อนเราจะตายกันหมดแต่เราสามารถเกิดใหม่ได้นะเพื่อน โอเค เราอย่าตายเพื่อน เราต้อง ว่าไปอีกจักรวาลหนึ่งนะถ้าเราตาย ไม่เป็นไรเพื่อน เราสามารถอยู่จักรวาลนี้ได้เชื่อฉันสิ โอเคก็ได้นายคือเพื่อนรักฉันโอเค อึบ บ๊ายบายทุกคน ไม่แกจะทำอะไรแกจะทำอะไรลงไปสิ่งนั้นแกห้ามทำมันเด็ดขาดมันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกใบนี้ไม่ บ๊ายบายนะทุกคน โอ้ย ฉันขอโทษนะฉันยังไม่ตายฉันจะกดระเบิดมัน โอ้ แล้วก็ไปโผล่อีกจักรวาลหนึ่ง โอ้ยตื่นแล้วโอ้ย เมื่อเดี๋ยว ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ เพื่อนตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วทำไมเรามาอยู่ที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเรามาอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันจำได้ว่าเราถูกระเบิดแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมเรามานอนอ่ะ แล้วเราทำไมเรายังไม่ตายวะ อย่าบอกนะว่าเพื่อน เราฝันไป ไม่ทั้งหมดนี่ทั้งหมดนั่นมันคือเราฝันไป เบื่อเพื่อน เบื่อ เราฝันไปทั้งหมด ก็ดีแล้วแหละเพื่อนไม่ใช่ความจริง เพราะในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเป็นไปได้ขนาดนั้นหรอกใช่ไหม ใช่เพื่อนใช่ โอเคก็ เราก็ ตอนนี้ก็ เราก็ไปทำอะไรดีเพื่อน เอ้ย ไม่มีอะไรทำใช่ไหม ก็ฝากกดทับกันด้วยนะครับทุกคน บายครับ ใช่ครับใช่ครับฝากกดทุกอย่างเลยครับกดแชร์ กดอะไรทุกอย่างเลยนะครับบ๊ายบายครับแล้วนี่คือมันคือความฝันนะครับ โอเคเพื่อนบ๊ายบายคุณผู้ชมเร็วบายครับคุณผู้ชมบายครับบายครับบ๊ายบายครับ